สวัสดีครับ คลิปนี้มีพระบ้านพระเครื่องจังหวัดอุตรดิตถ์มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญนั่งเต็มองค์หลวงพ่อทองดำวัดท่าทอง ปี 2542 นะครับ รุ่นเหล็กน้ำพี เนื้อทองแดงตอกโค้ดสภาพดีนะ สภาพสวยนะครับ ออกแบบสวยงามนะครับ เป็นเหรียญทรงไข่พิมพ์ใหญ่ ไม่มีหูไม่มีห่วงนะ หมดห่วงหายห่วงนะครับ ตอกโค้ดด้านหน้าเหรียญนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่องค์นี้โค้ดชัดมากๆนะครับ โค้ดมีนะองค์นี้นะครับ เราดูพิมพ์นะครับ สง่างามนะครับ นูนเด่นสวยงามนะ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ติดชัดเลยนะครับ เม็ดตาเส้นหน้าผากแบบนี้นะครับ นี่ไม่สึกนะครับ ริ้วจีวรสายประคตนิ้วมือนะครับ นิ้วมือหลวงพ่อเห็นเล็บเลยนะเห็นไหมรายละเอียดเล็กน้อยติดชัดนะครับ นี่องค์นี้นะครับ ใครสนใจนะ ปี 42 ผมแบ่ง 220 บาทรวมส่งนะครับ รับประกันแท้ทันหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อทองดำวัดท่าทองนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิม